<laughs> สวัสดีครับตัวน้องครับผม ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับผม ใครมาบ้างเนาะนับเปิ้ล นับเปิ้ลสวัสดีครับ หนุ่มคำราชสวัสดีครับ คุณวิไลสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับผม <laughs> ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณน้องถาเด้อ น้องถากลับมา คุณหนุ่มกลับมา สวัสดีครับคุณหนุ่มครับผม ขอบคุณมากครับ คุณบีส่วนอีถูกสวัสดีครับผม ยาวไปครับ ขอบคุณมากนะครับคุณวีครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม ไม่อยู่ <laughs> เจ้าบ้านไปตัดหญ้าให้วัว ตัดหญ้าให้วัวเสร็จ ช่วงนี้ก็อย่างนี้เลยงานเยอะ รังมันเล็กนิดเดียวเป็นผึ้งอะไรเขาเรียกผึ้ง ป่า รังไม่โตหรอกรังประมาณนี้แหละ ถ้าอยู่ตามต้นไม้จะรังใหญ่ นี่ผมเจอ ปีนี้เจอสองรังแล้ว นี่ว่าจะมาเกี่ยวหญ้าให้วัวเข้ามาก็เจอพอดี แต่ก่อนมัน ต้นมันจะตรง แต่วันนั้นฝนมันตกแรงก็เลย ต้นมันเอ็นลงข้างล่างเลย หนัก <laughs> หนักผึ้ง รังไม่โตหรอกรังนิดเดียว ตอนแรกผมว่าจะเคาะดูว่ารังเขาใหญ่แค่ไหน กลัวมันไล่ <laughs> กลัวมันไล่ก็เลยไม่กล้า ขอบคุณมากนะครับ คุณบีครับผม ขอบคุณคุณบี ขอบคุณจวนอง Channel นะครับผม ขอบคุณคุณหนุ่ม ขอบคุณน้าเปิ้ลด้วยครับผม ขอบคุณน้องถาจ้า ขอบคุณมากนะครับ ที่มาให้กำลังใจ เดี๋ยวก็ลงแล้วครับผม เดี๋ยวจะลงแล้วครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะครับ ขอบคุณมากครับผม อีกนาทีหนึ่งพอดีเลย <laughs> อีกนาทีหนึ่งก็ลงครับผม ขอบคุณมากนะครับ ขอบใจเรื่องน้องละ ขอบใจหลายเดี๋ยวก็ลงแล้วละอีกนาทีหนึ่งก็ลง ขึ้น คือจังฝนที่ตกนี่ ครับผมคุณบีขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณหลายเด้อครับผม ขออนุญาตลงก่อนเด้อบ่านี้ ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณน้องถา ขอบคุณจวนอ่อง ขอบคุณคุณหนุ่มครับผม ขอบคุณน้าเปิ้ล ขอบคุณลุงคำหลานะครับผม ขอบคุณหลายเด้อครับที่มาให้กำลังใจ ชาวบ้านบ่ได้อยู่เว้านำกัน <laughs> โดนเราบ่ได้ไล่เมื่อวานก็บ่ได้ไล่เมื่อวานไป อำเภอ เลยมาลองขึ้นไล่เบิ่ง บ่ค่อยมีลมเลยวันนี้ ขอบคุณหลายครับผมขออนุญาตลงก่อนเด้อครับผม